หลักการขายไม่ยากแค่จำไว้ ขายทำไม ขายให้ใครตอบให้มั่น ขายยังไงพูดแบบไหนให้ถึงฝัน มีตัวอย่างสุดมันมาให้ดู พูดแบบแรกพูดไปเรื่อยถึงสิ่งของ พูดไม่มองว่าคนฟังหน้าแบบไหน อธิบายสรรพคุณก็พูดไป ลูกค้าถามบอกทำไมไม่ต้องการ คนขายงง อ้าวเอ๊ะ ทำไมเล่า ของฉันเก๋าของฉันดี เลิศนี่นา คนซื้อถามเหมาะกับฉันยังไงคะ ที่ว่ามาแก้ปัญหาไม่ได้เลย พูดแบบสอง ลองคิดมุมลูกค้า เขาประสบปัญหารูปแบบไหน สินค้าเราจะช่วยเขายังไง พูดออกไป พูดด้วยใจอยากช่วยเธอ บอกไปว่าของชิ้นนี้มีประโยชน์ ไม่มีโทษเหมาะกับคุณกว่าสิ่งไหน ถ้าคุณใช้ปัญหานี้คลี่คลายไป ปังกว่าใครอยากให้ใช้ดีกว่าคุณ เห็นความต่างของการขาย2แบบไหม ขายแบบไหนอยากซื้ออยากจะถาม ขายแบบนี้ลูกค้าอยากตามตาม ลองคิดตามแล้วเอาไปใช้เอ่ย ลองดูคอนเทนต์ที่เคยทำของตัวเองนะคะ ว่าส่วนใหญ่สื่อสารเรื่องของตัวเอง หรือว่าสื่อสารในสิ่งที่อยากจะช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายกันแน่ สุดท้ายนี้อยากฝากเพจของชุ่ม จะมีปุ่มกดแชร์อยู่ด้านขวา หรือกดไลค์อยู่ด้านซ้ายกดตามมา เพื่อตามหาความรู้ branding เอ่ย